จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ร้านเอเชียในบริสเบนกันค่ะ รถมาแล้วค่ะ ไปค่ะวิ่งเฉียดฉิวมากเลยนะคะ เกือบจะไม่ทันบัสแล้ว มีหลายอย่างมากเลยทุกคน ขนมจีนน้ำยาลอดช่องนั่นเอง มีขนมชั้นด้วยแก
น่ากินมากวุ้น ต้องโดนค่ะ
ซอสเอยใดเอยเลือกไม่ถูก มันเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ร้านเอเชียในบริสเบนกันค่ะ ไปดูกันเลยว่าร้านเนี้ยมันจะมีอะไรให้เราได้ซื้อบ้าง แล้วก็เราจะได้อะไรกลับมาบ้าง ไป สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ในการช้อปปิ้งเลยก็คือกระเป๋านั่นเอง Let's go ไปกันเลย ไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ ลงลิฟต์ก่อน อันนี้นะคะก็จะดีหน่อยเขาก็จะมีกด แค่นั้นเลย easy easy ไม่ไหว การเดินทางก็คือง่ายมากออกจากประตูมานะคะแล้วก็มันก็จะไปรอตรงที่ stop 2 รถจะมาอีกประมาณ 1 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องรีบเดินแล้วค่ะ stop 2 อีก 1 นาทีนะคะ มาแล้วต้องรีบแล้ว รถสายอะไรคะ ไม่ รถมาแล้วค่ะ ไปค่ะวิ่ง วิ่งค่ะสาว เฉียดฉิวมากเลยนะคะ เกือบจะไม่ทันบัสแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงครึ่ง ซึ่งร้านนะคะ จะปิด ประมาณ 5 โมง เราก็จะมีเวลาช้อปปิ้งเพียงแค่ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นลองดูกันนะว่าเราจะได้อะไรกลับมาบ้าง ไปค่ะ นี่ค่ะเราก็เดินเข้ามานะคะ ด้านข้างแล้ว ร้านก็จะอยู่ตรงนั้นเลย นู่นไงเห็นไหมทุกคน นี่ร้านอยู่นี่เลย อุ้ยมีผักผลไม้หลายอย่างเลยอ่ะ ซื้ออะไรไปทำกินดี มันก็จะมีมาม่า อุ้ยมันคลายหิวได้ดีเลยนะ อุ้ยมันมีก๋วยจงก๋วยจั๊บอะไรใดๆ ราคา 1.60 ดอลก็โอเคนะ เอาไปสักหน่อย มันมีเยอะมากเลยทุกคน เราจะซื้ออะไรกันดีอะ <laughs> ของกินเยอะไม่ไหวแล้ว เฮ้ยมีแป้งพับด้วย นะคะ อุ๊ย นี่ไงเทพไทย ของที่เราต้องการ อาหารไทยก็มีนะคะ ขนมก็มี อุ๊ย อยากกินน่ะ เค้กก็มีนะ มีหลายอย่างมาก อุ๊ย อยากกินอ่ะ นี่มันคืออะไรเอ่ย ขนมจีนน้ำยา น่ากินมาก กี่บาท 15 ดอล อุ๊ย มีหลายอย่างมากเลยทุกคน ตื่นเต้นนะเนี่ย ไม่ค่อยได้ออกมาช็อปค่ะ ก็เลยตื่นเต้น มีขนมชั้นด้วยอะแก ฉันตื่นเต้นนะ เอาจริง เอาสักอันหนึ่ง นี่ มันก็คือขนมลอดช่องนั่นเอง ดูวันหมดอายุก่อนนะคะ เช็คก่อน มันหมดอายุอยู่นะ ไม่เป็นไร อยากกินเอา
ไม่เป็นไร อยากกินเอา
อุ้ยน่ากินมากเลยทุกคน expire วันที่ 20 วันนี้วันที่อะไรเนี่ย เอา ไม่สนเอาแล้ว เฮ้ย อันนี้มันน้ำกะทิ เอาน้ำกะทิดีกว่า เวลานี้ก็คือเลือกไม่ถูกแล้วนะคะ ว่าจะต้องการอะไรก่อนดี เพราะว่าอยากกินทุกอย่างเลย ในเชลฟ์ก็จะมีของที่เป็นของแช่แข็งนะคะ แล้วก็ อุ๊ย ขนมอีกแล้ว ฉันแพ้ทางขนมไม่ไหวแล้วนะ เป็นคนชอบกินขนมมาก แล้วที่นี่ก็คือขนมจัดเต็มมาก ต้องโดนแล้วแหละ <laughs> ขนม น่ากินมาก วุ้น ต้องโดนครับ แล้วฉันก็คือแพ้ทางขนมถ้วยมาก ฉันก็ต้องกินขนมถ้วย นี่กี่บาทนะ ซอสเอยใดเอยก็คือเต็มเชลฟ์นะคะ และส่วนตัวนะคะก็คือชอบปลากระป๋องมาก แต่ตอนนี้มีแต่แพ็คใหญ่อีก ถือไม่ไหวหนัก <laughs> อยากได้ผลไม้มากเลย เอาผลไม้หน่อย ผลไม้อะไรดี โอ้ย โอ้ย เลือกไม่ถูก มันเยอะมาก ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือกลับ กันเถอะ เราก็จะให้ดูประมาณนี้นะคะว่าการช้อปปิ้งที่เนี่ยมันก็ง่ายมันไม่ได้ยากอะไรเลย แล้วก็เดินทางสะดวกค่ะ บัสเข้าถึงทุกที่ อาจจะยากนิดหน่อยแรกๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือชินแล้ว <laughs> ชินแล้วที่ต้องยกของหนักเอง ไปค่ะ ไปรอรถกันเถอะ โอเค น่าจะมาแล้วค่ะ ข้างหน้านี่แหละ โอเค เจอกันที่ห้องค่ะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คืออาหารที่เราได้มา ไข่ พะโล้ขาหมู ชาไทย ขนมจีนน้ำยาป่า ต้มเลือดหมูตำลึง ข้าวคลุกกะปิ แล้วก็วุ้นมะพร้าว แล้วก็ขนมชั้นเป็นขนมไทย หนึ่งเลย คือเราเป็นคนที่ทำอาหาร แต่เราทำช่วงดึก ซึ่งมันก็เกรงใจรูมเมทเนาะ เราก็เลยแบบเลือกที่จะอ่ะง่ายๆแล้วกันซื้อแบบสำเร็จมาแล้วก็มากินเวฟกินง่ายดีอะไรเงี้ยค่ะ แก้ขัดไปก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังถ้าว่างหรือว่ามีเวลาก็จะทำอาหารง่ายๆให้ดูละกัน วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ของไทยก็จะมีหลายแบบหลายอย่าง มีทั้งอาหารสำเร็จรูปแล้วก็ มีเป็นของใช้ของเครื่องครัวทุกอย่างสารพัดสิ่งมีหมดที่ร้านไทย พวกอาหารแช่แข็งอาหารฟรีซผักผลไม้ต่างๆ ทุกอย่างมีครบหมด ถ้าคนที่ชอบทำอาหารแนะนำเลยค่ะร้านนี้ เลิศมากสำหรับคนที่ชอบทำอาหาร แต่คนที่ไม่ชอบทำอาหารก็แบบนี้ก็ work มากๆเหมือนกัน โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะช้อปปิ้งที่ร้านเอเชีย แล้วก็หากใครสนใจหรือว่ามีคำถามสามารถถามได้เลยในคอมเมนต์นี้ แล้วก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ไปละค่ะ ขอบคุณมากเลย บ๊ายบาย